สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเรานะครับ ก็นำเสนอเมนูนะครับ ของเช้าวันนี้นะครับ ก็คือแกงอ่อมหมูนะครับ ใส่ฟักทองนะครับ ไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม
นี่เลยครับท่านผู้ชมเดือดผุดๆเลยจ้านะครับ อาหารเช้าของวันนี้นะครับ แกงอ่อมหมูใส่ฟักทองนะครับ ครับ ในหม้อของเรานะครับก็จะมีต้นหอมนะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ ต้นผักชีฝรั่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตะไคร้นะครับ เราแกงอ่อมแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ สไตล์ อีสานของเราเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับทางช่องของเรานะครับ ครับแล้วก็ แกงเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ตักใส่ถ้วยครับท่านผู้ชม พร้อมเสิร์ฟครับร้อนๆนะครับ รับประทาน ข้าวเช้าด้วยกันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ